เคยมีผู้กล่าวว่าแหมพระไตรปิฎกนี่อ่านยากยาก คำพูดนี่นะของมาเนี่ยแปลโดยความคิดเองอะนะ แปลว่าการฟังพระพุทธเจ้าเทศนี่มันยากเหลือเกิน ทีนี้ถามว่ายากแบบเนี้ยควรหรือไม่ควรสมมติถ้าพระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่นะ แล้วพระองค์พูดออกมาเป็นแบบเนี้ย แล้วถ้าหากบอกแหมยากเหลือเกินเนี่ยนะ คือควรจะคิดแบบไหนว่าแหมพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยมันทำไมมันเข้าใจยากเหลือเกินเนี่ยนะ แล้วก็บางคนพอใช้คำว่ายากโดยมากพูดเพื่อให้เกิดความเพียรหรือพูดให้ท้อ พูดเพื่อให้ท้อใช่ไหมสมมตินะถ้าใครบอกว่าอย่าไปอ่านเลยพระไตรปิฎกมันเข้าใจยาก แปลเป็นไทยๆว่าคุณอย่าไปหาเลยพระพุทธเจ้า ท่านพูดอะไรเราก็ไม่เห็นรู้เรื่องเข้าใจก็ยากยากเพราะฉะนั้นไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นขอมาเลยคิดว่าจะยากหรือง่ายขอให้อ่านเถอะ มันเหมือนกับการได้เข้าเฝ้านะอะไรจะดีเท่ากับการรับฟังพระธรรมในพระไตรปิฎกถ้าว่าไปแล้วถ้าเป็นทองคำก็บริสุทธิ์ 99.99% เนี่ยนะถ้าเทียบกับอย่างอื่นนะ มันบริสุทธิ์ขนาดนั้นก็ควรจะใช้ของดีของบริสุทธิ์ขนาดนั้นไปเลย ไม่ต้องแหมไปใช้ทองที่มันละลายเหลือสัก 10% เนี่ยนะก็ชุบอะไรอย่างอื่นให้มันดูสีเหมือนหน่อย มันก็น่าเห็นใจมากนะมันก็อยากให้ใกล้ชิดคำสอนที่สุดเท่าที่จะทำได้